เอาเฮ้ยเป็นไงบ้าง
ไปดิ
ไปดีไหม
ไปดิ
ดีเราไปเจอไปดูอะไรมาดูดิ
ไหน
เจ๋งมากเลยอะ ถ้าเราอยากตอกช้ามากเลย ทั้งเหลาช้าทั้งอะไรมัน นานมากเลย แล้วบาดมือด้วยนายมีวิธีแก้ปัญหายังไงไหม
เออเราลองไปถามที่ปวสดูไหม
อยู่ตรงไหนไป ดีครับ สวัสดีครับ ดีว่ามีเรื่องจะปรึกษานะครับ ดีว่าบ้านผมทำเครื่องจักรสานแล้วตาผมเราตอบพี่ก็ตอบบาดมือตามนะครับพี่พอมีวิธีแก้ไขปัญหายังไงบ้าง
งั้นเราก็ สร้างเครื่องจักรตอกขึ้นมาสิ
ยังไงเหรอครับ
เราไปปรึกษากันดีกว่า
ครับ สร้างยังไง ครับผมนายเอกราชสุดาครับ
และผมนายศิวพลเพชรสมครับ
My name is Sumana Buntem. We are from Sisaket Industrial and Community Education College. Today we will present the invention of the new generation Type two Invention for Occupation Hammered Bamboo Machine.
พวกเรามาจากวิทยาลัยการอาชีพศรีสะเกษวันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ประเภทที่ สอง สิ่งประดิษฐ์ด้านการประกอบอาชีพเครื่องจักรตอก ในปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ประกอบอาชีพหัตถกรรมจักสานกันอย่างกว้างขวาง ซึ่งการแปรรูปวัตถุดิบไม้ไผ่ให้เป็นตอก เพื่อใช้การจักสานเป็นผลิตภัณฑ์จักสานไม้ไผ่ประเภทต่างๆ อุตสาหกรรมประเภทนี้ยังขาดเครื่องมือและอุปกรณ์ช่วยในการจักตอก ปัจจุบันยังต้องใช้แรงงานคนเป็นหลักในการจักตอกด้วยมือ โดยการนำไม้ไผ่มาผ่าซีก และใช้มีดจักตอกเพื่อให้ความหนาตามความที่ต้องการสำหรับงานละเอียดจักตอกจะมีความหนาของตอกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ใช้จักสานงานที่มีความประณีตและต้องการความสวยงามของลายผลิตภัณฑ์ ซึ่งใช้เวลานานคุณภาพบางเส้นของจักตอกอาจไม่เท่ากันและไม่ทันต่อการจำหน่าย และยังต้องอาศัยความชำนาญการในการปฏิบัติงานอีกด้วยครับ
พวกเราจึงออกแบบและสร้างเครื่องจักรตอกขึ้น เพื่อช่วยลดระยะเวลาของการทำงาน ลดความเหนื่อยล้า และลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะปฏิบัติงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่วนประกอบของเครื่องจักรตอกนะครับ ส่วนนี้จะเป็นช่องป้อนไม้ไผ่เข้าไปในเครื่อง ส่วนนี้จะเป็นช่องทางออกของตอกที่ได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ เครื่องจะใช้มอเตอร์ขนาด สอง แรงนะครับ เป็นต้นกำลังส่งหาสายพาน เพื่อทำให้เครื่องทำงาน เครื่องจักรตอกที่เราได้ออกแบบและสร้างขึ้นนำมาหาประสิทธิภาพ ด้วยการนำไม้ไผ่มาผ่าซีกแล้วจำนวน สิบ เส้น มาทำการทดลองด้วยการใช้แรงงานคนเปรียบเทียบกับเครื่อง และทำการจับเวลาโดยทำการทดลองทั้งหมด สิบ ครั้ง ผลสรุปคือ
The hammering machine that we have designed and building efficiency by taking ten bamboo half and doing experiments with human labor. Compare with machine, then make a timer. A total of ten experiments were performed. The results were as follows.
กำลังการผลิตของจักรตอก โดยใช้แรงงานคนใช้เวลาเฉลี่ย สี่จุดสี่ศูนย์ นาที หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เส้นต่อชั่วโมง และโดยใช้เครื่องจักรตอก สองจุดหนึ่งศูนย์ นาที หรือเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ เส้นต่อชั่วโมง สรุปได้ว่าการจักตอกโดยใช้เครื่องจักรตอกได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น จากการใช้แรงงานคนเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เส้นต่อชั่วโมง คิดเป็น สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
The production capacity of manual hammering it takes an average of four forty minutes or equal to one hundred twenty-nine lines per hour, and by using a machine to hammer to ten minutes or equal to two hundred seventy lines per hour. It can be concluded that nailing by using a machine can increase productivity from the use of human labor equal to one hundred forty-one lines per hour, accounted for forty-seven point seven eight percent. Thank you for your attention.